First blood.
โอ้ย โอ้โห
Double kill. Triple kill.
อุ้ยเท้า ออกไปเลย เร็วๆดิ แป๊บ เฮ้ย
แป๊บแป๊บ แป๊บ
รออยู่นั่นแหละ
You and me,
ไอ้น้องจะแบบนี้
we're
É hora do show.
ตอนเย็นพวกเองจะเล่นอีกปะ
เล่น
ขอบคุณนะ
อุ้ย
First blood.
ดังปุ๊บๆเลย
อืม
อยากไปหาที่ข้าว แต่หนูไม่สบาย
ก็ รอดิรอต้องรอ โอ๊ย
แล้วไง
ถ้าถ้าเอาคลิปลงถ้าสมมุติถ่ายคลิปลง
ได้ยิน ปวด
YouTube จะเป็นไงสภาพ
ขอบคุณนะ
Double kill.
ตอนนี้จบเราไปซักผ้าแล้วนะ
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวซักเสร็จเดี๋ยว ทักไลน์มาบอก
ได้
โอเค
Triple kill.
เออ
เล่นเล่นเล่น เล่นเล่น
โอ้ยทางอื่นนี้ไม่เดินแล้วไง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
ฮะ
ตรงนี้ปลอดภัยมาช่วยหน่อย
อีเบอร์หนึ่ง
ขอบคุณนะ
เฮ้ยได้ยินปะวะ
ทำอะไรอะเบอร์หนึ่งทำอะไรอะพี่ข้าว
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
พบศัตรูแล้ว
แต่มันก็ลงมา
อืม
ช่วยด้วย
มันลงมามันก็ตาย
อืม ใช่ฮะ
Double kill.
ขอบคุณนะ
แรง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  ดาเมจไก่มาก
ของอยู่นี่
ติ้งติ้งติ้ง
damage แบบโคตรไก่
ติ้ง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 
หมายถึงคนที่ชื่อขึ้นต้นด้วย เอ็ม พี แต่ damage ก็เยอะกว่าเองละกัน เองก็ไปล้างคนอื่นมาดู damage ดิ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
ขอไอซ์วอลหน่อย ช่วยด้วย ตามมา
First blood.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ยเน็ตนี่กระตุก
อะไรเขาไม่ได้อยู่กับมึง ควาย เสือก เสือกละมึงเลยค่ะ
ไปตรงนั้น
โอ้ย มันยังไง นั่น นิ่ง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 
มันไม่กากเองกาก มันกากที่ไหนล่ะ
เอ็งเปิดใหม่ทั้งหมดหรือว่าทีม
เองอะดูสภาพตัวเองก่อน แล้ว ตายแค่ ตายสองครั้งเองแล้วตายหนึ่งครั้ง แล้วไง แล้วไง แล้วไง
ไปที่ airdrop
เบื่อเบื่อเบื่อ ควาย ควาย เสือก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่มีควาย อีโง่อีควาย
ไปตรงนั้น
เสือก
ไปตรงนั้น
พ่อเดียวกันอีโง่
ไปตรงนั้น
เสือกจังเลยนะมึง
ไปตรงนั้น
ช่วยด้วย
First blood.
พี่เสือตัวนี้อีกแล้ว
ด้วย
รับไม่ได้
อย่าให้ต่อยนะ อย่าให้พี่เอาจริงนะไอ้เรา อย่าลองนะ เอาไปละ เอาละ เอาดิ เอาละ ไอ้เจ๊ค่ะดิก็บอก อีกที่แกเอ้ย มือ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โห
ไปตรงนั้น
First blood.
ฮะ โอ้ยจะตายแล้ว อุ้ยมึงอย่ายิงนี้
Double kill.
มา มาดิ แน่จริงถอยเลย
ยิงไปยิงจริงโอ้ my god อะไรคะนะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เข้าขึ้นไปได้ไหม
ปีนตรงมันมีที่ปีน โอ้ ย รู้สึก
Skill cooldown อยู่
ควาย ค่ะ ไม่จ่ายเองค่ะ ร้อนตัวเลย
โอเคแล้ว
เออพอดีตัวร้อนอยู่
เรา เดี๋ยวไปซักผ้าและบ๊ายบาย
ไปจับแบบ บาย
บาย